ยืนใกล้ชิดกับชานชาลาที่3นะครับยืนใกล้ชิดกับชานชาลาที่3โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถด้วยการที่เดินผ่านหน้าขบวนรถจากการชันชิดอย่าเดินข้ามผ่านไปมาในระหว่างที่ขบวนรถกำลังจะถึงหน้าสถานีนะครับ โปรดระมัดระวังอันตรายจากขบวนรถในชานชาลาที่3ด้วยครับ โปรดทราบที่นี่สถานีอยุธยาครับที่นี่สถานีอยุธยาก่อนจะออกจากขบวนรถตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่าน ที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องและครบถ้วน ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่3ด้านนอกอาคารสถานีเป็นขบวนรถ เร็วทะลุร่องเส้นทางสายเหนือขบวนที่102ต้นทางสถานีเชียงใหม่มาทางสถานีกลางกรุงเทพอภิวัฒน์ เที่ยวเวลา 18:20 น.ที่ล่าช้ามาครับ ออกจากสถานีอยุธยาไปอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีรังสิตดอนเมืองปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับที่นี่สถานีอยุธยาขอบคุณครับ โปรดทราบครับที่เตือนให้ผู้โดยสารรับทราบนะครับ หากขบวนรถกำลังเคลื่อนออกจากสถานีห้ามผู้โดยสารกระโดดขึ้นหรือลงจากขบวนรถเป็นอันขาดนะครับถ้าทำมาท่านอาจจะได้รับอันตรายถึงชีวิตได้นะครับ ขณะที่ขบวนรถกำลังจะเคลื่อนออกจากสถานีนะครับผู้โดยสารอย่าเพิ่งขึ้นหรือลงในระหว่างที่ขบวนรถกำลัง เคลื่อนที่นะครับถ้าทางมาท่านอาจจะได้รับอันตรายถึงชีวิตได้นะครับและถ้าหากมาไม่ทันขบวนรถขอให้ผู้โดยสารรอเดินทางด้วยขบวนรถไฟขบวนถัดไปครับ
哎，你看那个检票列车员像不像是大熊二里面？就是动画片里面那个检票。
โปรดทราบขบวนรถที่กำลังเข้าสู่สถานีอยุธยาเป็นขบวนรถโดยสารธรรมดาเลขที่ 210 ต้นทางจากสถานีบ้านตาคลีปลายทางสถานี